เอานี่ชิ้นงามๆเลยวะ
เยอะไหม โอ้โหสดๆ
เอาบัว ลองดูด้วย
ไปเหรอ
เนอะ
ไม่น่าจะย่างแล้วนะ
ย่างเลย
เห็นถ้าเขากินในทีวีมันจะอร่อยไหมไอ้อะไรวะ
เดี๋ยว
ผ้าคีริ้วพันตับอ่ะ
เรา
โอ้ กินกันนะ ขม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 ครับพี่น้องขมขม สดๆนั่นแหละที่หั่นออกมาแหละ ขมไหมโบ
ผมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ตายแล้ว
ขมไหม เอาตักเห็นพี่อีทเขาใส่ถ้วยแล้วก็ตักกิน อื้อหือ อื้อหือ เด็ดจริงว่ะ มีไก่เดินครับ ตอนเย็นๆเป็นไงครับ แคนาดามีไก่เลี้ยงฟาร์มไก่ ไก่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  โอ้ ไก่เยอะแยะเลยครับ หลายแท่ล่ะ สวัสดียามเย็นครับ กับบรรยากาศเย็นๆตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ดูให้ดูไก่ วันนี้มาเอาเครื่องในวัวนะครับ มาเอาเครื่องในวัว อยู่นอกข้างนอกเมืองเลยครับ ขับรถมาประมาณสัก 20 นาที ขับมานานครับ วันนี้จะพามาเอาเครื่องในอีกทีนึง กับเคยพาทำคลิปให้ดูแล้วคลิปหนึ่งนะครับ มาเอาเครื่องในวัวนะครับ นี่จะพามาดูอีกทีนึง
ได้ชื่อเนี่ยมา ไอ้ได้
ต้องขวดสีแดง
จะให้ดู แค่ผิวเผินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดเหลืองครับ ถ้าให้เห็นเยอะ <laughs> ดูไก่ไปพลางๆก่อน เดี๋ยวมาอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะ เอาไปล้างที่บ้านนะครับ อันนี้อยู่ใน greenhouse นะครับ greenhouse เขา เป็น house ยังใหญ่นะครับ นี่ก็มีคนไทยมาทำงานด้วยนะครับ อันนี้ house ใหญ่เลย สร้างบ้านอยู่ นอกนะครับ นอกตัวเมือง มีไก่ ไก่ไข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 ่ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ จะมี คอกวัว เดี๋ยวพาไปดูวัว เดี๋ยวจะพามาดูวัวที่เขาเลี้ยงไว้นะครับโหนี่เป็นฟาร์มวัว ไม่ใช่ฟาร์ม น่าจะเป็นฟาร์มนั่นแหละ <laughs> ไม่จะอธิบายยังไง มาดู นะครับ เนี่ยข้างหลังผมเนี่ยวัวเยอะ เยอะเลยนะครับวัว อุ้ยตัวใหญ่ๆเลยวัวนี่ โอ้ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีตัวเล็กด้วย ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นๆ กำลังพระอาทิตย์กำลังตกดิน <laughs> กับอากาศกำลังหนาวหนาวหนาว อยากจะให้ดูวิธีการชำแหละเขาก็ดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดเหลือง ยากอีก อยากให้ดู ตอนที่ทำเสร็จแล้วกันครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังนั่ง ชำแหละอันนี้กระดอกอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
เดี๋ยวหนาวหนาวหนาวตอนนี้เสร็จแล้วเป็นไง
หนาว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 
เอ้ยเสร็จแล้ว
อากาศ ติดลบกี่โมงนี่
หนาวไหลพี่น้อง
หนาวครับ หนาวหนาวพี่น้องหนาว
หนาว
หนาวใช่
เสร็จแล้วแป๊บเดียว
เดี๋ยวเฮ้ยมาที
<laughs> วัวตัวเล็กวัวตัวหน่อยเนาะ
คัตเตอร์ไม่เอาเนี่ย
เอาด้วยเอาคัตเตอร์ขึ้นนะ
โอ้โหชาเลยว่ะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ หนาวเดี๋ยวไปทำกันที่บ้าน หนาวหนาวเดี๋ยวเอาไปเจอกันที่บ้านแล้วกันครับ ตอนนี้อากาศมันเย็นแล้วมันอันเนี้ยหิมะยังไม่ละลายหมดเลย ตอนนี้อากาศมันหนาว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ เดินทางมาถึงตอนค่ำๆเลย อ๋อ นั่นแหละขากล้องพี่เอามาเลย มืดตึ๊บเลยครับ มาถึงบ้านเพิ่งจะ6 โมง เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อน
โอ้ยตัวทอหมานี่พี่โล
เออเท่าหมา ตัวน้อยอีหลี
ตัวน้อยๆ โอ้เอาดี
แล้วมันได้ไหมล่ะดีเดืออะไรน่ะ
ได้อยู่แต่ว่ามันตัวน้อยไง
เราจะล้างกับพื้นก่อนไหมล่ะ
ล้างดิต้องไปล้าง
เอาโต๊ะขยับไปข้างในกัน
เดี๋ยวฮิตเตอร์มาไปไหน ตัวมีวัดตัวใหญ่
กลับมาสู่หมวดเดิม
เปิดน้ำใส่ คัตเตอร์อยู่ ไหน คัตเตอร์เนี่ยพวกเอาคัตเตอร์ดิ
มอเตอร์เนี่ย
มีอะไร
เอาผ้าแล้วผ้ารอง เนี่ยเอาเลยไหน
เอาคือว่า จะได้หนังออก
นี่เยอะๆพลาสติกอ่ะ
เอาติ๊กมา
หนาวเว้ย
โอ้ยแกก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลย
หนาวเนาะ
นั่งใกล้ๆไฟ
เอาไล่น้ำออก
เอามา
จะเอาเนี่ย เปิดน้ำไล่ขี้ออกก่อนแล้วค่อยเอามากำทีหลังเอา
ใส่ไหนพ่อใหญ่ไล่ไป นี่นะ
ได้
นี่นะ
ได้
ทำดิสิไปเข้าไปเอาไม่
ฮะ
เดี๋ยวจะกลับอีกรอบนึง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว กลับอยู่ ไล่ทีเอาออกก่อนนะ
เอาไว้เนี่ย เอาไว้เนี่ย
เดี๋ยวปาดให้โบ้เนี่ย โบ้แกไม่ไปเอามีดข้างบนอ่ะเอามีดดีกว่า
เอาไหม
มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
พอให้ฉีกออกก่อนก็ได้
หมูต้องปาด ดูดิ
ฮะ
หมูเราเลาะหนังออกไหม
โอ้ยไม่ต้องเอาออกเอาตัดเลยก็ได้เอาได้แค่ไหนก็เอา
เอาแค่หัวเนาะ
เอาเฉพาะหัวเอาออกหมดเลย
เออ
เอาแค่เข้ากินได้ยัง
นานเยอะไง ก็ เอาเดี๋ยวน้ำพริก ใส่เข้า ปุ๋ยผักเขาใหญ่เนี่ย
ไหวสุดยอดเลย ธรรมดา
อันนี้
เปิดประตู จะบาดเลย
เอาเลยเหรอ มันใหญ่เหรอ
เอาออกยาก
เอาเลยบาดใหญ่
น้ำมันจะปาดเลยใหญ่แค่เลย
ไม่มีอีกไม่ได้คมมี ไหนหมดอ่ะ
มีดไปมีดไม่มี
อะไร
มันมีอยู่หน่อยเดียว
ล้างไอ้นี่ก่อนเอา เดี๋ยวไปทิ้งอีกนะเดี๋ยวน้ำทิ้ง
โอ้โห
เอา
เอา
ฮะ
เอาหินรับมีดกับมีดไหม
เอามีดวิโอเอามีดมา
มีดแล้วก็หินด้วยว่ะ เอาไปรับไป
แรงไปไหมผู้ใหญ่
เบา
อ่อนจริงๆวัวตัวเล็กจริงๆอ่อน
วัวตัวเล็ก เผ็ดงัวครับเผ็ดงัว ไปกินก่อยหอยเชอรี่ นี่ครับ รสชาติดีครับ
ต้องนี้เราปาดใจมัน สลัด บนสลัด
รสชาติครับ
โอ้โห ที่ขาได้เลย น้ำมันเป็นสะอาดแล้วเลย ที่มัน
ผมสามารถให้เขาไปเบิ่งไกลๆได้นะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันผิดกฎ YouTube ครับ ให้เบิ่งไกลๆครับพ่อ
ครับ อ๋อ เฮ็ดหนังว่าเข้มเหรอ
เออ
ล้างเสร็จแล้วครับนี่สุดยอดล้างเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จครับอีก 3-4 น้ำ
3-4 น้ำ
โดนน้ำมาเลย
วัวมันตัวเล็กเกิน ได้น้อย
ได้แค่นี้แหละ
ไม่เหมือนรอบที่แล้วเนาะ
รอบที่แล้วตัวใหญ่เนาะโอ้พุงพี่เนาะรอบที่แล้ว รอบนี้พุงเท่าเอง
โก้กับแป้ง
ฮะ
เอาไว้ไหน
ไปไหนเนี่ย
โรยหน้าอีก
โรยหน้า
เอาล่างให้แล้วเด้อ
เดี๋ยวสูบยาแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวจัดการกับพี่ไทยเองเลย
โรยหน้าครับ
น้ำเย็นเลย
ทำส้มวัวเอ้ยดู
ส้มวัว
ส้มวัว
ส้มวัว หนาวไม่หนาวดูแก๊ส
เอาแล้วเลย
ฮีเตอร์
ฮีเตอร์
ฮีเตอร์แก๊ส
ใช้แก๊ส ได้แค่นี้ครับนิดเดียวเอง
เอาโก้ไป
ไปไหน
เอากระดังเลย
ก็เอานี่แรปอันนี้ซีนไหม
สีนี่ไง
ซีนไหมพ่อใหญ่
ต้องสีร้อนไว้อย่างนี้แหละ
เหรอเอาวาง
มันพอเกลือแล้วมันไม่เน่าหรอก
เอาวางเนี่ย
เกลือหรอเกลือ
โอ้ยเสียดายที่หาย
ดีหาย
ดีหายมารอบนี้ไม่ได้ดี ไม่มีดีเลยใช่ไหม
โอ้ยที่หายหมดเลย เนี่ย ตรง
น้ำมันกินแน่พี่ดิ
ไหนพ่อใหญ่ ขอดูตับดู
เออ
มันเอา
ตับ
ตับโอ้ยแต่ไม่มีดีพ่อใหญ่ไม่มีดีเลย
ดีหาย
ดีหาย
โอ้เนี่ยมันเอาไปซีกนึงไง
มันหายไปซีกนึง
มันซีกไปเอาไปกินนะแต่ว่าวันนี้มันดีอ่ะมันตั้งใจกับทิ้งเลยลูกกินนี่เหรอ
ฝรั่งคนไทยเอาไป
น่าจะฝรั่งแล้ว
ใส่ไปเลยใส่รถถุงนั่นเลย
เอานั่นน่ะพ่อใหญ่ไอ้ที่ตักน่ะ
มันจะ
นี่ไอ้ดำๆนี่พ่อใหญ่
ไหน
ใช่ไหมน่ะแก้วอะไร
เออนั่นแหละ
แก้วกาแฟไหมน่ะ
ไม่ใช่แก้วน้ำนี่แหละ
รถอะไรพี่เล่นรถอ่ะเนี่ยใส่แค่นี้แหละ
ใส่รถ
มันได้เดือดอีกดิ
แค่นี้ก็พอ
ยังไงก็รถเดี๋ยว
เอาเขาใส่นี่เลยดิ
ใส่เลยเนาะ
ผมใส่น้ำเยอะเกินนะ
น้ำเยอะ
กินสุกครับ ป้องกันโรค
โควิด
โควิดกะยาน
เดี๋ยวมันบวม
ริโอทำอะไร
เดี๋ยวอะไร
เออหนาวให้เราน่ะ
เอ้าอันนี้ล้างยังไงพี่
เป็นตัว
หมดแล้ว
เอาพี่วะ
เครื่องในเอาไว้
จุดไฟผิงอ่ะเร็ว
ใส่
อะไรพี่
จุดไฟผิง
เครื่องในอยู่หนึ่งแล้วเด้อ
โอ้โห
ใช้อุปกรณ์เสริม
เอาไหมเนี่ย
เอาไข่แล้ว
เอาไหมเนี่ย
ใส่ไข่แล้ว
เอาไว้เลย ใส่อันนึงแล้ว
เอาบอ
ตับไง เอาตับน่ะต้มไหมหรือว่าจะเอาย่างเออเอาตับย่างก็ได้
หัวใจมันเนี่ยหัวใจมันเนี่ย
หัวใจไหม
ใส่หัวใจสักครึ่งหนึงก็ได้
เย็บเย็บแล้วนั่ง
เนี่ย
พอแล้วไม่ไหวหนาว
หนาว
หนาวอะ
ตัวนี้ไอ้
พอเนี่ยหรือจะ
นั่งในโต๊ะ
พาเลย
หาข้างในหัวใจ
เราเป็นคนที่มีหัวใจ
ที่ไหนเงียบ
เดี๋ยวจะรับให้
ถ่ายเยอะบ่ได้
นี่คือ
ผิดกฎ
ต้มต้มต้มขึ้นเลย
ต้มแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาหั่น
ถ้าเราจะย่างก็ย่างจะกิน
ย่างไหมล่ะเอาหัวใจย่างแล้วกับตับ
ใส่แล้ว
หันตัดไปก่อน
ใส่กินผมใส่มา
ตับใส่ยัง
กินนี่มาก
ยังเอาตับนี่นะ
อย่าเอาไว้ย่าง
เอ้ยตับกับหัวใจเอาไว้ย่างก็ได้
อันนี้ใส่ยัง
หัวใจใส่นี่ลูกใส่แล้ว
ใส่ครึ่ง
มากวะ
อ๋
ย่างแต่ตับนี่แหละ
เอาเนี่ยวะเนี่ยกวาดเอาวะ
แล้วเอามาสักหน่อย
มันเต็มหม้อแล้วมัน
อย่าเอาเยอะอันนี้มัน
มันบวมก็เอานิดนึง
ไม่ใส่แล้วอันนี้
แล้วค่อยหั่นทีนี้เดินฮะ
หม้อหน่อยกว่า
ไอ้
มันได้ล้นหม้อไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือแล้ว
แก๊สเอามาทำฮีตเตอร์อยู่
ไอ้ปลาตับนะไอ้เดี๋ยวไปย่าง
แบ่งตับไว้ย่างหน่อย
เดี๋ยว
น้ำอะไรใส่ครับ
เดี๋ยวย่างเผื่อผู้หญิงด้วย
เอา
ผู้หญิงเขาได้กิน
ไอ้พวกนี้
ย่างครับ
เอามาไปข้างบนนี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการเอง
อันนี้แค่
เดี๋ยวโทรบอกให้หมีมัน
ตอนเช้านะ
ย่างกินต่อ
เอา
กับแก้ม
พอไหมเนี่ย
ย่างกินต่อ
พอไหม
ย่าง
อ๋อ
อุ้ยไอ้นี่เอาต้มได้ไหมนี่ไอ้พวงข้างบนนี่เอาไปใส่ต้มหน่อยเออ
พอไหมตับ
พอ
พอ
หาน้ำใส่ไปเดี๋ยวไอ้ถึงเงี้ยนี่ด้วย ครับนี่ชิ้นงามๆเนี่ย
โอ้โหสด
เอาบัว ลองดูด้วย
ใส่เหรอ
เนอะ
ไม่น่าจะย่างแล้วนะ
ย่างเลย
เห็นถ้าเขากินในทีวีมันจะอร่อยไหมไอ้อะไรวะผ้าคีริ้วพันตับอ่ะ
กินตับ
โอ้กินกันน่ะผ้าคีริ้วพันตับอ่ะ
เบียร์พันตับ
โอ้โห นี่เราก็ไม่เคยกินคำใหญ่นี่
ไอ้โก้เอาเกลือขึ้นไปแล้วเหรอ
ป้อนเดี๋ยวนู่นน่ะเกลือนู่นน่ะเตา
ดูนะ ใน ตับสด
เกลือเลย
คือผัดตับ
ๆ
นะ
แต่น้ำจิ้มขมขมปิดเลยนะ
ไม่มีใครเอาแล้วนะ
ผมไหมเนี่ย
ขมอยู่แต่มันไม่ขมหรอกมันออกหวานเอาไหน
ไม่มีใคร ไม่มีใครเอาแล้วนะ
เออเอาเหอะ
มีตามรถ ยางรถ
หนาว ดู
หนาวหนาวนี่ควัน
ใช้ ฮีเตอร์
ควัน
อันใหญ่ๆ ควัน ขนาดลบมาเยอะนะเนี่ย จะกินเกลือใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็นี่ออก แป๊บนึง แล้วก็
โอ้หนาวตีหน่อย
เอา จบข่าว
ได้ไหมเนี่ย
ได้
นี่ครับ ของดีของเด็ด
สดเลย
โอ้ยต้องสงสัยต้อง
ขม
ขมขมครับขมขมพี่น้องขมขม
ให้มันดูไฟหน่อยดิ
โอ้ยถอดหมวกกันโอ้ยอยู่ไกลไฟนี่หว่าว่าอยู่มันนอน โอ้
อะไร
ขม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 ครับพี่น้องขมขม
ต้องอย่างนี้ไฟแรงไม่ได้หรอกมันจะไม่ทันที
สดๆนั่นแหละที่หั่นออกมาแหละ
มันต้องสุก
ขมไหมโบ
ขมดิ
ข้างนอกข้างในด้วย
อ๋อ
ไม่ใส่ปะ
ขมไหม
วางฝั่งนี้เลยเพราะว่า
เราตักเห็นพี่อีทเขาใส่ถ้วยแล้วก็ตักกิน อือหือ อื้อหือ เด็ดจริงว่ะ อืม เออ แต่หวานนะ หวานจริงหวานจริง